ทุกคนเสียดายไหมที่ผม ไม่ได้เปลี่ยน location อีกแล้ว ก่อนหน้านี้ก็คือผมมีกิมมิคที่แบบว่า background ข้างหลังผมจะเปลี่ยนไปตลอดเวลาเลย แต่ว่ารู้สึกว่าหลังๆเนี่ยจะเป็นมุมนี้ตลอดเลย หวังว่าก็คงคงจะเริ่มชินกันแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะ อ่า เออไม่ผิดหวังเนาะที่ที่ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนอยู่นี่ตลอดครับ เพราะว่า อ่าน่าจะเป็น location หลัก ของสตูดิโอของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เอ่อ วันนี้ผมมาพูดถึง Interview with the Vampire นะครับ เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสอง นะ ไม่ใช่เวอร์ชันที่ Brad Pitt เล่นกับ ทอมครูซนะ ก็เวอร์ชันนี้เป็นเจคอบแอนเดอร์สัน จากเรื่อง Game of Thrones กับแซมรีด จากเรื่องอะไรที่ผมก็ไม่เคยดูผลงานเขาเหมือนกัน อาจจะเคยดูแต่ว่าเอ่อ อาจจะจำไม่ได้นะครับ ก็นั่นแหละ แล้วถ้าใครตามช่องผมก็จะรู้ว่าผมชอบเอ่อไอ้ Vampire Chronicle นะครับของ Anne Rice ผมมี วิดีโอที่พูดถึงเล่มที่สอง Vampire Lestat นะครับ Lestat Lestat นะครับ <laughs> อ่าที่เคยพูดไว้ เมื่อนานมาแล้วล่ะ แต่ก็เป็นเวอร์ชันหนังสือเนาะ แล้วก็ ผมจำไม่ได้ว่าผมเคยพูดถึง ความคาดหวังของตัวซีรีส์มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ว่า มันน่าจะเริ่ม production ไปแล้วนะ อืม แต่ผมก็แทบไม่ค่อยได้ตามข่าวอะไรเท่าไหร่เลย รู้แค่ว่านักแสดงเป็นยังไง แต่ว่าไม่ได้รู้ว่าแบบว่า เอ่อเขาเลือกที่จะแบบดัดแปลงอะไรยังไงไปมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย รู้แค่ว่าที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ เอ่อตัวหลุยอ่ะ ในเวอร์ชันหนังสือเขาเป็นคนขาว แล้วก็ในเวอร์ชันซีรีส์เขาเป็นคนดำ เอ่อความรู้สึกแรกก็คือ ผม เคยดูเจคอบแอนเดอร์สันแค่ใน Game of Thrones นะผมเลยไม่รู้ว่าความสามารถในการแสดงเขามีมากน้อยแค่ไหน แต่จากที่เห็นก็คือเขาเขาไม่ได้ค่อยมี expression เยอะเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่รู้ว่า เออเขาจะเล่นเป็นหลุยแล้วมันจะออกมายังไง แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อการที่เปลี่ยน ethnicity หรือเรื่องของแบบ เอ่อเชื้อชาติให้กับตัวละครอย่างเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่ เอ่อบันเทิงตะวันตกมันก็ทำมา บ่อยแล้วอ่ะผมก็เลยไม่ได้มีเอ่อไม่ได้มีประเด็นอะไรตรงนี้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างก็ค่อนข้างธรรมดา แต่ผมก็ตื่นเต้นที่จะได้ดูนะ แล้วก็ได้รู้ว่า setting เขาเปลี่ยนจากแบบว่าปีเอ่อศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็คือเป็นนิวออร์ลีนยุคแบบ พันเก้าร้อย กว่าๆนะ เอ่อทีนี้ ก็รู้สึกว่าน่าสนใจดีที่เขาเปลี่ยน setting อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะเล่าเรื่องไปในทิศทางไหน จากนั้นผมก็ไม่ได้ตามข่าวอีกเลย เอ่อแล้วก็เห็นแค่รูปโปรโมทอะไรเงี้ยผมไม่ได้ไปแบบไม่ได้ไปร่วมวงสนทนากับใครเลยนะครับเพราะว่า ในไทยก็มีอยู่ไม่ค่อยเยอะนะถ้าถ้าใน Twitter ที่แบบว่าพอจะคุยได้อะไรเงี้ยเออผมก็ไม่ได้ตามไม่ได้แบบ อัปเดตข่าวสารอะไรขนาดนั้นนะครับก็มารู้อีกทีก็ปล่อยมาแล้วสอง อี พี แล้วก็เพิ่งดูไป เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ชีวิตผมอยู่ไม่สุขนะครับ <laughs> เพราะว่าในหัวสมองเนี่ยก็มีแต่หลุยส์กับเลสตัด อย่างเดียวเลยก็คือเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เรื่องไหน ที่เคยดูมาก่อนหน้านี้อย่างเช่นเอ่อก่อนหน้านี้ผมชอบ Heartstopper นะ อืม คือตอนนี้จำไม่ได้แล้วว่านิกกับชาลีเป็นใคร จริงๆเพราะว่าในหัวสมองมีแค่หลุยส์กับเลสตัดอย่างเดียวเลย ถามว่าทำไมผมชอบขนาดนี้ อาจจะด้วยความไม่ได้คาดหวังด้วยแหละแต่ว่าตัวซีรีส์เองมันก็มีมีดีคือ มันมากกว่า คือถ้าความคาดหวังผมอยู่ตรงเนี้ยแล้วความ โอเคของแบบว่า ความรับได้ที่ถ้าดูแล้วจะรู้สึกว่าเอ้ย ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ประมาณเนี้ยแต่ว่าตัวซีรีส์มันมันประมาณเนี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันเกินความคาดหวังไป ไปเยอะมากเลย แล้วมันก็จึ้งจิตจึ้งใจ จนแบบว่าอยากบอกให้ทุกคนมาดูนะ แต่ก็ไม่รู้จะมีคนหาดูได้ไหมเพราะมันแบบฉายทาง เอ็ม ซี Plus นะครับ วิธีดูก็คือเอ่อมุด วี พี เอ็น แล้วก็อาจจะทดลองฟรีเอ่อเจ็ดวันก่อนแล้วก็ถ้า หมดแล้วก็อาจจะเสียตังค์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับอืม ก็มีแค่วิธีช่องทางธรรมชาตินะครับในการหาชม แต่ก็นั่นแหละยังไงก็ยังอยากให้ทุกคนมาดูกันก็เลยทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ มาบอกเล่าว่าความรู้สึกของผม ที่ เอ่อ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์ของ Interview with Vampire เนี่ยมันเพราะอะไรนะครับอ่าอย่างแรกก็คือ ตัวซีรีส์ เป็นการ ต่อยอดจากเรื่องราวในหนังสือก็คือตัวหนังสือเนี่ย เอ่อมันเกิดขึ้นในช่วงประมาณยุค เจ็ดสิบแปดสิบ เอ่อตอนที่เดวิดกับหลุยเดวิดที่เป็นนักข่าวกับหลุย เอ่อทำการสัมภาษณ์กันในอพาร์ตเมนต์ แต่ว่าตัวซีรีส์เนี่ยเหมือนเขาจะบอกว่าการสัมภาษณ์ครั้งนั้นมันพอมันผ่านไปแล้วอ่ะมันก็เหมือนจบ ได้ ไม่ไม่ด้วยดีอ่ะอืมแล้วทีนี้หลุยก็เลยอยากจะ เหมือนทำงานให้เสร็จด้วยการเชิญให้เดวิดมาสัมภาษณ์ด้วยกันต่ออะไรเงี้ยอืมมันก็เป็นแอบแบบว่า retcon เอ่อเวอร์ชั่นหนังสือนิดๆเพราะว่า เอ่อมันเหมือนกับเอาเรื่องเดิมมาเล่าใหม่ด้วย context ใหม่ที่ใหม่ขึ้น context ผ่านเลนส์ของยุค สองพันยี่สิบ อะไรเงี้ย ซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกชอบนะ เพราะว่า เอ่อแก่นเรื่องราวของ Interview with Vampire มันคือการแบบว่าพยายามเข้าใจ มนุษย์ ซึ่งความเป็นมนุษย์ในแต่ละยุคแต่ละสมัยอ่ะมันก็มีเลนส์ในการมองโลกที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการที่จะเล่า Interview with Vampire แล้วทำให้คนอินนะ การอัปเดตมุมมอง ที่เปลี่ยนไปของกระแสสังคมอ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญที่จะทำให้เรารู้สึก เอ่อคล้อยตามไปกับ มุมมองที่หลุยมี จากการเป็น แวมไพร์ที่เป็นอมตะ จากยุคหนึ่งมาสู่ยุคปี สองพันยี่สิบ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะผมรู้สึกว่าเขายังเก็บ เอ่อ essence หรือว่าเป็นแบบว่า หัวใจของ หนังสือหรือเรื่องราวที่ตัวแอนไรส์พยายามจะเล่าก็คือการแบบว่าที่คนคนหนึ่งพยายาม navigate ชีวิตและตั้งคำถามต่อสิ่งต่างๆเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปรารถนาความรักความตายแล้วก็การมีชีวิตอยู่ อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตรงนั้นแหละที่ทำให้ผมประทับใจแล้วหนึ่งก็คือการที่มันเปลี่ยนบริบทเปลี่ยน context ของเรื่องราวแต่มันยังสามารถเก็บความรู้สึกที่ ที่ ผมเคยได้รับตอนที่อ่านหนังสือ มันเป็นเรื่องราวของ การ เอ่อสัมผัสรับรู้ประสบการณ์ของคนคนหนึ่งผ่านเรื่องราวในหนังสือ คือ ในหนังสือมันไม่มีพล็อตแบบ มันไม่ใช่เรื่องราวที่เป็น plot driven อ่ะมันไม่ได้มีแบบว่า ต้องทำหนึ่งสองสามสี่มันก็จะเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งแล้วก็เขาก็จะในที่นี้ก็คือหลุยนะหลุยเขาก็จะเหมือน express ไอเดียความคิดความรู้สึกของเขาออกมา แล้วระหว่างนั้นน่ะมันจะมีหลายๆช่วงที่ผมรู้สึกว่าเออคนอ่านก็จะ relate ในแง่ของความทุกข์ในแง่ของความสุขในแง่ของความเศร้ากับตัวละคร ทีนี้สิ่งที่ เอ่อ ทำได้ดีอย่างหนึ่งก็คือที่ผมไม่ได้จากเวอร์ชั่น เอ่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับก็คือการที่ เราได้ใช้เวลากับหลุยในช่วงเวลาก่อนที่เขาจะเป็นแวมไพร์ ในใน อี พี แรกอะนะ ก็คือ ในหนังที่แบรดพิตต์เล่นเป็นหลุยก็คือเปิดมาแล้วเขาเขาก็เราก็รู้ว่าเขาเศร้าแล้วเขาก็อยากตายอะไรเงี้ย แค่นั้นแต่ว่า เอ่ ในเวอร์ชันซีรีส์เนี่ยเราพาตัวซีรีส์พาไปรู้จักกับชีวิตของหลุยในการที่เขาจะเป็น เอ่อ คนดำที่มีอยู่อาศัยอยู่ในนิวออร์ลีนซึ่งเป็นรัฐทางใต้ที่มีเรื่องของ เอ่อ racism อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็การใช้ชีวิตของเขาหน้ากากของการเข้าสังคม แล้วมันมี layer ของความ เอ่อ เรื่องของ queerness แล้วก็เรื่องของ อ่าเชื้อชาติ มันเข้ามามีบทบาทในเรื่องราวนี้ด้วย มันเลยทำให้มี layer ของแบบว่า struggle ที่ตัวหลุยเนี่ยพยายามจะจะ กลบหรือใช้ชีวิตให้แบบว่า ดูเป็นปกติที่สุด อืม เราเห็นหลุยพยายามเข้าหาด้วยความที่เขาเป็นเอ่อเป็นเครโอลเนาะเป็นครอบครัวคนดำที่อาจจะมีเอ่อต้นตระกูลที่มีโชคลาภมากกว่าเอ่อคนดำคนอื่นๆนะ ก็เขาก็มีชีวิตที่ดีเป็นแบบเหมือน เป็นคนชั้นสูง เป็นครอบครัวชั้นสูง ครอบครัวหนึ่ง เขาก็มีอภิสิทธิ์ที่จะเข้าไปในสถานที่ที่แบบว่าคนมีเงินจะเข้าไปได้นะแต่เขาก็ยังต้องเจอกับเอ่อเรื่องของการเหยียดเชื้อชาติอยู่ดีอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ หลายๆอย่าง ชีวิตของหลุยใน part ที่เป็นมนุษย์มันทำให้รู้สึกว่าหลุยเองก็เป็นคนที่แบบว่า อยากจะหาความเป็นอิสระเสรีให้กับตัวเองอะเหมือนเขาใช้ชีวิตอยู่ภายใต้หน้ากาก การที่จะอยู่ในย่านนี้แล้วสามารถจะควบคุมธุรกิจให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอะมันต้องมีฟิลเตอร์ของ persona ที่เขาสร้างให้กับตัวเองอะเออแล้วเราเห็น เออ ผมเข้าใจเลยว่าทำไมเขา ให้เจคอบแอนเดอร์สันเจคอบแอนเดอร์สันจะมี appearance ของเขาหรือแบบภาพลักษณ์ภายนอกของเขาก็คือจะดู ดูเป็นคน กระด้าง เป็นคนแบบดุดัน เป็นคนแบบว่าแข็งกร้าวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าใช้การแสดง ที่อยู่ภายในในการที่จะบอกเล่าความรู้สึกที่แบบว่าเขา เอ่อเศร้าโศกหรือเขาไม่มีความสุขในชีวิตออกมา มันเลยทำให้ Impact ของการที่หลุยได้มาเจอเลสตัดนะมัน meaningful มากกว่า มันมีความหมายมากกว่าตอนที่ดู Interview with with the Vampire เวอร์ชันหนึ่งเก้าเก้าสี่ นะ เออ แล้วทีนี้เราก็ได้ไปเจอกับเลสตัดของแซมรีสซึ่ง <laughs> คือผมไม่เคยดูซีรีส์เรื่องไหน แล้วผมต้อง pause แล้วก็ไปหายใจ แบบว่า แล้วก็กลับมาดู เหตุผลว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้น เพราะสายตาการแสดงของคุณแซม ในบทเลสตาดของเขาเนี่ย มันทำให้ผมเข้าใจเลยว่าถ้าผมเป็นหลุยอ่ะผมจะรู้สึกยังไง ผมรู้สึกโดน ยั่วยวนอยู่ตลอดเวลา รู้สึกตกเป็นทาสรู้สึกแบบว่าต้องคิดถึงแต่ผู้ชายคนนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ เหมือนตกอยู่ในภวังค์ซึ่งมันเป็นอะไรที่หลุยเองก็เจอเหมือนกันแล้ว <laughs> ความเป็นเลสตัดนะ มันเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้มันเป็นคนที่แบบว่า ลื่นไหลปลิ้นแล้วก็แบบว่าเขาดูเป็นคนที่ เหมือน เป็นแผ่รังสีบางอย่างที่ให้ความ มีชีวิตชีวาใน ให้ความรู้สึกกระชุ่มกระชวยอะเวลาที่เขามองมาเรารู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาผมดูผมต้องพอสแล้วก็ดูต่อ <laughs> แล้วก็ดูต่อ แต่ก็นั่นแหละก็คือความจริงแล้วก็จะชมแซมรีสนะครับในการที่เขาถ่ายทอดตัวละครของเลสตัดออกมาได้แบบว่า เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเลสตัด ดีกว่า ทอมครูซทอมครูซก็ทำไม่ได้สจวตทาวเทนไม่ต้องพูดถึงทำไม่ได้แน่นอนสจวตทาวเทนคือคนที่เล่นเป็นเลสตัดในใน Queen of the Damned นะครับ ซึ่งมันเป็นหนังที่ห่วยและเขาก็ไม่ใช่อะไรแน่นอนเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปสนใจว่าเราจะดูถูกการแสดงเขายังไงนะครับเขาไม่สำคัญกับเรา นะฮะเอ่อ พอเคมีมันเข้ากันเข้ากันนะ ผมเลยรู้สึกว่าเออมัน การที่หลุยกับเลสตัดใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะมัน มัน เห็น power dynamic บางอย่าง ทั้งเรื่องของสถานะ ที่เขาปูมาก่อนหน้านี้ในความที่หลุยเป็นคนดำเลสตัดเป็นคนขาวอะไรเงี้ย การที่หลุยโดน seduce มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของ ความเย้ายวนอ่ะมันเป็นเรื่องของ เอ่อ ประตูไปสู่เสรีภาพในหลายๆแง่ การที่เขาจะสามารถ liberate ตัวตนของเขาได้ในเรื่องของเอ่อเซ็กหรือในเรื่องของ เอ่อสถานะทางสังคมแล้วก็การใช้ชีวิตหน้าที่บทบาทในครอบครัวอะไรเงี้ย มันมี layer ที่แบบว่าซ้อนๆกันอยู่มันทำให้ ผม เอ่อ ทำให้นึกถึงเวอร์ชันหนังสือที่ความสัมพันธ์ของการเป็นแวมไพร์ มันค่อนข้างจะ complex แล้วเราเห็น ความซับซ้อนตรงนี้ตั้งแต่ตอนที่เขาทั้งสองคนยังเป็นมนุษย์อยู่ มันเลยเป็น dynamic ที่ดีมาก แล้วผมชอบที่เอ่อจริงๆเลสตัดก็เด่นนะ แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดอ่ะมันเป็นเรื่องราวของหลุย การที่แบบว่าชีวิตในช่วงที่มีความสุข การได้เห็นครอบครัวของหลุย การที่แบบว่าเขาพยายามเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็โฮทุกอย่างเอาไว้ด้วยกันนะ แล้วที่ผมชอบก็คือเอ่อพอเราเห็นบริบทที่มันรายล้อมตัวหลุยอยู่ ในการที่เขาเป็นคนดำมันทำให้รู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เอ่อหนังหรือซีรีส์หลาย ๆ เรื่องที่เคลมว่าเป็น progressive อะไม่ค่อยทำให้เห็นก็คือเราเห็น cast ที่เป็น multicultural ก็คือแบบว่ามีความ diverse แต่ว่าตัวนักแสดงเอ่อเขาไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ express identity ของเขาในแง่ของเอ่อความเป็นคนดำหรือว่าเป็น พี โอ ซี อะไรอย่างเงี้ย อย่างผมเคยพูดไว้ในในเอ่อ The Rings of Power วิดีโอ The Rings of Power นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการที่เขาคนที่เป็นเอ่อ people of color โดน cast มารับบทในในโลกที่แบบว่า white dominate อะแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ความสำคัญตรงนั้นน่ะมาสร้าง context ให้เราเห็น culture บางอย่างที่มันเชื่อมโยงกับตัวนักแสดง แต่ว่าใน The Interview เอ่อ Interview with the Vampire เราเห็นความสำคัญว่าทำไมตัวละครตัวนี้ถึงควรจะเป็นคนดำ เราเห็นว่ามันเอ่อมีอิทธิพลต่อการเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของหลุยส์กับเลสตัดแล้วก็เส้นทางของการที่เขาจะเป็นแวมไพร์ยังไงได้บ้าง แล้วก็การที่เราได้เห็นครอบครัวเขาแล้วก็วิถีชีวิตแบบครอบครัวของคนดำอย่างเงี้ย มันเป็น context ที่ทำให้ตัวละครตัวนี้ไม่ใช่แค่ตัวละครที่เอาคนดำมาแทนคนขาวอะมันเป็นตัวละครที่คุณต่อจากนี้คุณไม่สามารถเอาคนขาวมาเล่นเป็นตัวละครนี้ได้ เพราะว่าตัวละครเขาถูกแบบว่า identity เขาถูกผูกกับเอ่อเชื้อชาติของเขาไปแล้ว ตัวตนของตัวละครมีความสำคัญขึ้นมา เพราะว่าเอ่อการที่เขาเป็น people of color แล้วก็ context ของเวลาที่เป็นยุคซึ่งมีเรื่องราวของการเลือกปฏิบัติเกิดขึ้นนะอืมมันเลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เออสำหรับคนที่ส่วนตัวนะผมดูหนังที่เป็นเอ่อมาจากเอ่ออุตสาหกรรมบันเทิงตะวันตกก็ค่อนข้างประมาณหนึ่งเนาะแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความพยายามที่จะใส่เรื่องของความหลากหลายเข้ามา แต่ว่าผมยังไม่ค่อยได้เจองานที่สามารถเอา อ่า เชื้อชาติมาเป็น มาเป็นหนึ่งใน identity หลักที่จะต้อง ผนวกเข้ากับเรื่องราว ให้มันมี story บางอย่างขึ้นมา เพื่อที่จะแบบว่าสื่อสารกับคนดู ได้มากเท่ากับ Interview with the Vampire ถึงแม้ผมจะไม่ใช่คนดำ แต่ว่า ในฐานะคนคนหนึ่งที่ดูหนังตะวันตกมาก็เยอะนะ ผมรู้สึกว่าแบบเออผม ค่อนข้าง เบื่อเรื่องราวที่มีแต่คนขาวแล้วอ่ะอืมเราอยากเห็นวัฒนธรรม เรื่องราวที่มันไม่เคยโดนเล่าจากอุตสาหกรรมที่มีเอ่อคนขาวเป็นคนที่แบบว่า ควบคุมและจัดแจงทุกอย่างเสิร์ฟให้เราดูว่าเราต้องเห็นอะไรอะไรเงี้ย การที่เอ่อ movement social movement ต่างๆ มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการเอ่อถ่ายทอดเรื่องราว ในสื่อ ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่สมัยแบบ Get Out Black Panther หรือแบบ Everything Everywhere All at Once อะไรอย่างเงี้ย เราได้เห็นความ diverse มากขึ้นนะ ผมเลยรู้สึกว่า เอ่อสำหรับคนอื่นไม่รู้จะยังไง แต่สำหรับผมเรื่องราวอะไรแบบนี้เป็นสิ่งที่ ที่ผมอยากจะดูอยากจะเห็น อยากจะได้เรียนรู้และซึมซับมากกว่าจะดูเรื่องราวของแบบว่าคน คนขาวสองคนรักกันอะไรเงี้ยมากอืม ครับ ก็ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆได้เห็นแบบชีวิตของหลุยส์ที่จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากความสุขกลายเป็นความเศร้าอะไรเงี้ย การที่แบบว่าเขาเริ่ม explore ตัวเองในเวลาที่ ผิดนะในเวลาที่ในยุคที่เขาไม่สามารถรู้สึกที่จะเป็นอิสระได้ มันทำให้รู้เลยว่าแบบการ allegory ของแวมไพร์ที่เป็นตัวแทนของ otherness นะมันไม่ใช่แค่ queerness มันเป็น otherness มันรวมไปถึง เอ่อตัวตนในแง่อื่นๆของหลุยส์ด้วย ในแง่ของการที่แบบว่าเอ่อศาสนาที่เขาเข้าโบสถ์ ที่มันขัดกับความเชื่อที่เขามีอยู่ ขัดกับงานและหน้าที่ของการเป็นคนที่แบบว่า หาเงินให้กับครอบครัว แล้วก็ขัดกับหลายๆอย่าง ขัดกับตัวตน ขัดกับเชื้อชาติของเขาอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่าเขาไม่มีพื้นที่ในโลกของคนเป็นนะ การที่ เขา เดินทางมาถึงจุดหนึ่ง ซึ่งเขาตัดสินใจว่าเขาจะแบบว่า เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นแวมไพร์อะ มัน มี impact มากๆกับตัวละครที่ มี พื้นฐานมาจาก ความอดกลั้นที่ไม่สามารถเปิดตัวตนออกมาได้ อืม แล้วเขามองว่าการที่เป็นแวมไพร์ คือการที่เขาจะได้อิสระ ในแง่หนึ่งมันคือ privilege ของ สิ่งที่ตัวเลสตัดมี เขาคิดว่าแบบเส้นทางของการเป็นแวมไพร์มันจะมอบสิ่งเหล่านั้นให้แล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่า เออมันดูสวยงามในฉากที่ ฉากนั้นที่เกิดขึ้น ที่อยู่ในโบสถ์แล้วก็ เป็นอะไรที่ มันแอนไรส์มากๆอ่ะกับการที่ไปอยู่ในโบสถ์แล้วก็พูดถึง เอ่อ การที่ เลสตัดเป็นเหมือนกับ เอ่อ เขาเป็นแบบคล้ายๆกับแบบยมทูตอ่ะที่มามอบความตายซึ่ง ตัวพระเจ้าที่หลุยเชื่ออาจจะมอบให้ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้ว background ก็เป็นโบสถ์มันดูเป็นแบบอะไรที่ แอนไรส์มากๆเลย มันในแง่หนึ่งมันมีความแบบว่า แอบจะพูดถึงเรื่องศาสนาทำให้เราตั้งคำถามว่าแบบว่า ความเชื่อที่เรามีต่อศาสนาที่เรายึดเหนี่ยวอ่ะมันให้อะไรกับเราได้บ้างอะไรเงี้ย กับ เอ่ออีกแง่หนึ่งมันก็คือการยอมรับ อะไรที่มันไม่ได้เป็นไปตามครรลองคองธรรมที่ ในแง่ของอาจจะเป็น heteronormativity เรื่องของแบบว่าความถูกต้องในมุมมองของชายจริงหญิงแท้อะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วมันก็ยังมี layer ของความแบบว่าความโรแมนติกบทพูดที่ เลสัตพูดกับหลุยมันคือการแบบว่าล่อลวงและยั่วยวนให้เขาเข้ามาแบบว่าใช้ชีวิตร่วมกันไปชั่วกาลประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยมัน มันทั้งหวานทั้งเศร้าแล้วมันก็ทั้งแบบว่าดูมืดมนนะ มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมอยากได้จากการที่ดู The Interview with Vampire อะ แล้ว ใน อี พี แรกเขาก็ให้ทุกอย่างไว้หมดแล้วอะ ผมก็เลยรู้สึกว่า ไอ้เหี้ย มันไม่สามารถเอา อ่าซีรีส์เรื่องนี้ออกจากหัวได้เลย อยากพูดคุยอยากให้แบบว่าคนอื่นมาแลกเปลี่ยนหรือแบบว่าเห็นอะไรที่แบบว่าสะท้อนหรือว่า relate กับตัวเองอะ อยากให้มาแชร์อยากให้มาคุยกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยเหมือนกับสร้างแท็กขึ้นมาชื่อว่ามอยกับแวมไพร์มอยก็คือเหมือนเมาส์มอยอ่ะเออแฮชแท็กมอยกับแวมไพร์ใน Twitter นะครับ ก็จะมีผมเล่นอยู่เป็นประจำน่าจะมีอยู่คนเดียวหลักๆมั้งแล้วก็จะมีคนอื่นแวะเวียนมาบ้างประปรายนะครับ นั่นแหละก็ถ้าใครดูแล้วหาวิธีแบบหาช่องทางธรรมชาติในการที่จะไปหาดูมาได้แล้วเนี่ยก็อยากจะชวนให้ให้มาคุยกันในแท็กนะครับยังมีอีกหลายเรื่องที่แบบว่าผมอาจจะไม่ได้พูดวันนี้แต่ว่าหลายๆคนอาจจะพูดอย่างเช่นเรื่องของแบบว่าการถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยซิม อ่าสัญญา symbolic ที่อยู่ในหนัง เอ่อบางทีมันก็ชวนให้ผมนึกถึง ซีรีส์เรื่อง Hannibal ความสัมพันธ์ของ วิลเกรแฮมกับฮันนิบาลเลกเตอร์อะไรเงี้ยอืมมันก็มีความคล้ายของ ของหลุยกับเลสตัดอยู่ ก็ถ้ามีใครเคยดู ฮันนิบาลก็อาจจะมาช่วยแบบว่าเปรียบเทียบทำให้ทุกอย่างดูแบบว่าเห็นภาพชัดขึ้นว่าเรื่องราวหรือความสัมพันธ์ที่อ่ามันค่อนข้างจะ problematic หน่อยๆ controversial แล้วก็มีประเด็นให้พูดถึง มันมันเป็นยังไงนะครับถ้าเอาสองเรื่องนี้มาเทียบกันหรืออะไรเงี้ยอาจจะชวนผมไปดูด้วยก็ได้เพราะผมยังไม่ได้ดูฮันนิบาลจริงๆจังๆอะนะเออแต่นั่นแหละประเด็นก็คือ อยากให้ ลองเข้ามาเล่นในแท็กของมอยกับแวมไพร์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ ตัวซีรีส์จะฉาย ประมาณวันอาทิตย์นะครับ สำหรับใครที่อยากดูก็ เชิญชวนมาหรือว่าใครที่ ยังไม่ไม่ได้เล่นทวิตก็อาจจะคอมเมนต์ไว้ ข้างใต้ใน YouTube นะครับผมก็จะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ ใครที่เป็นแฟน Vampire Chronicle ก็ แสดงตัวหน่อยแล้วกันผม เเคยอ่านแค่ ผมอ่าน Vampire Lestat ที่เป็น ภาษาไทย ผมอ่านภาษาอังกฤษที่เหลือก็จะมี Interview with the Vampire กับ Queen of the Damned ส่วนที่เหลือผมยังไม่อ่านรู้สึกว่าจะมีแปล เพิ่มเรื่องแบบว่า เอ่อ Prince Lestat มั้ง แต่ว่ายังหาแปลไทยไม่เจอไม่รู้ผมไม่ได้ยินข่าวมาจากไหนใครที่แบบว่ามีอัปเดตทางฝั่งหนังสือก็อาจจะแบบว่าช่วยคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใคร อยากมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเอ่อ Interview with the Vampire นะครับก็ รบกวนมาคุยเป็นเพื่อนผมหน่อยนะผมเหงา <laughs> ก็อย่างที่เลสตัดบอกอะมัน ไม่มีอะไรอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวเท่ากับการอยู่คนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ ช่วยเป็นเพื่อนให้กับผมด้วยละกันวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม cover ในส่วนของ อี พี แรก ส่วน อี พี ที่เหลือเอ่อสอง สาม ก็ดูก่อนว่าจะรวบแล้วก็เอามาคุยทีเดียวเลยไหมหรือว่าจะค่อยๆคุยเป็น episode ไปนะครับก็แล้วแต่ว่าคนมา เอ่อทักทายหรือว่าเรียกร้องกันมากแค่ไหนนะครับถ้าอาจจะไม่เยอะมากผมก็อาจจะแบบว่ารวบไปท้ายซีซั่นทีเดียวเลยหรือบางทีอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นใน เอ่อซีรีส์ที่กระตุ้นต่อนให้ต้องมาแบบว่า พูดยาวๆบนอินเทอร์เน็ตอีกก็อาจจะมาก็แล้วแต่ครับแต่ว่ายังไงก็ฝาก feedback ด้วยแล้วกันจะได้รู้นะครับ วันนี้ก็สบายๆนะครับไม่ได้มีสคริปต์หรือมีข้อมูลอะไรเตรียมไว้เยอะจนแบบว่าเป็นหนึ่งชั่วโมงเหมือนครั้งที่แล้วนะครับก็หวังว่าจะ enjoy กันแล้วก็ ผมหายไป ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะก็ คิดว่าวิดีโอนี้อาจจะทำให้คนที่เข้ามาติดตามได้หายคิดถึงก็เท่านี้ก็น่าจะโอเคแล้วครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ